ITCORNER.
ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่กับสำนักกีฬาเหมือนเคยค่ะ ดิฉันจะพาไปเจาะลึกเลยนะคะ ในช่วงนี้ว่า เอ๊ะ สำนักกีฬาเนี่ยเขาได้นำเทคโนโลยีอะไรบ้างมาใช้ในการให้บริการแก่ สมาชิกนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้เราจะเข้าไปรู้จักกับเทคโนโลยีและบริการต่างๆของสำนักกีฬามหาวิทยาลัยรามคำแหงกันค่ะ โดยจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในตัวอาคาร เริ่มตั้งแต่การเยี่ยมชมสำนักงานของเจ้าหน้าที่กันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วเราก็จะพบสิ่งที่น่าสนใจ คือการใช้เทคโนโลยีกล้องวงจรปิด กล้องที่ว่านี้สำนักกีฬาได้ติดตั้งไปถึง แปด ตัว และมีเครื่อง control ที่ใช้สำหรับปรับมุมกล้องตามจุดต่างๆ โดยละเอียดอีกด้วยค่ะ เราไปติดตามกันเลยนะคะ ว่ากล้องนี้ทำอะไรกันได้บ้าง
สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อสามารถจิตมั่นครับชื่อหมูครับ ในส่วนของกล้องวงจรปิดที่สำนักกีฬาได้นำมาติดตั้งรอบ ตัวอาคารแล้วก็ในส่วนของภายในของตัวอาคารด้วยนะครับก็คือหลักๆมองในเรื่องของ ทางด้านความปลอดภัยในทรัพย์สินแล้วก็ในตัวของอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงตัวบุคคลด้วยนะครับ สำหรับกล้องวงจรปิดที่สำนักกีฬานำมาติดตั้งจะเป็นสองชุดนะครับ ซึ่งแยกส่วนกันเลยสองชุดนี้ ส่วนหนึ่งที่นำมาก่อนในช่วงของเริ่มแรกก็คือในส่วนของภายนอกอาคารนะครับแล้วก็ การติดตั้งในส่วนที่มีผู้คนเยอะ มีการเข้าออกเยอะแยะแล้วก็มีทรัพย์สินในการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสนามกีฬาสถานที่ให้บริการคือฟิตเนสนะครับ และก็ในส่วนของภายนอกต่างๆเป็นลานจอดรถ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญสำคัญและก็ในเรื่องของ มีบุคคลใช้งานเยอะเราก็ใช้ในส่วนของกล้องวงจรปิดเยอะหน่อยนะครับคือแปดตัวในส่วนแรก กล้องชุดที่สองที่นำมาติดตั้งใน สำนักกีฬาก็คือเป็นระบบของ ดูแลทรัพย์สินภายในออกของอาคารเองนะครับก็ จะเป็นส่วนของกล้องที่อยู่ในออฟฟิศชั้นหนึ่งของสำนักกีฬาซึ่งนำมาติดตั้งเป็นจำนวนห้าตัวนะครับก็จะเป็นในเรื่องของบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆซึ่งกล้องตัวนี้ไม่ได้มองถึงเรื่องของการทำงานของพนักงานนะครับเป็นเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องอุปกรณ์แล้วก็ เรื่องของ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆในการทำงานของพวกเรานะครับ ตัวเป็นจอยสติ๊กในการควบคุมกล้องนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ติดไว้ด้านข้างอาคาร ด้านหลังของสำนักกีฬานะครับ โดยมุมกล้องจะจับไปที่หลักๆก็คือตัวสนามพื้นที่ของสนามบอลนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือจะมีจอยสติ๊กควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับลักษณะของการ pan ก็คือ ขยับจอยสติ๊กไปทางด้าน ไหนกล้องจะหมุนไปทางด้านนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะของ สามร้อยหกสิบองศาของตัวกล้องนะครับ นี่คือลักษณะของการใช้จอยสติ๊ก ส่วนการ ประสิทธิภาพของกล้องก็คือสามารถซูมได้ สองร้อยยี่สิบองยี่สิบ นะครับ power zoom ก็สามารถดึงภาพจับภาพในขณะที่มีการแข่งขันได้ โดยหลักๆ กล้องตัวนี้จะใช้งานต่อเมื่อมีการแข่งขันที่มีแมตช์ใหญ่ๆ ลักษณะที่มีแฟนบอลเข้ามาเยอะๆ โดยส่วนใหญ่จะเป็นใช้งานของเสาร์อาทิตย์ ก็จะเป็นเป็นพวกฟุตบอลดิวิชั่นเข้ามาใช้ กล้องตัวนี้จะมีประสิทธิภาพมากในการ จับการแข่งขันของผู้เล่น และก็ กองเชียร์นะครับ เพื่อบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ประกอบกับการตัดสินใจของการ ดำเนินคดีในเรื่องของแฟนบอลมีการทะเลาะกันครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นลักษณะทั่วไปคือดูลักษณะของผู้ที่ใช้มาบริการของสำนักกีฬา มาใช้สนามกีฬา โดย จะเป็นการควบคุมสถิติว่าช่วงที่ฝนตกหรือว่าแดดออกจัดเนี่ยจะมีผู้เล่นมาใช้สนามมากน้อยแค่ไหนนะครับผม
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการรักษาความปลอดภัย ต่อไปเราจะมาดูกันว่ามีการนำเอาเทคโนโลยีและเครื่องมืออะไรบ้าง เข้ามาให้บริการแก่สมาชิกค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกทุกท่าน คือเมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้ไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายกันก่อนค่ะ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้รู้ถึงสภาพร่างกายของตนเอง ว่าเหมาะสมกับการออกกำลังกายประเภทไหนบ้างค่ะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ ว่ามีขั้นตอนและเครื่องมืออะไรบ้าง
ค่ะก็ชื่อนะคะรุ่งทิวาแย้มใสนะคะเป็นนักวิชาการอยู่ที่สำนักกีฬาแล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและก็การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ
อันแรก ที่เราจะทำก็คือเราวัดความดันผู้มาทดสอบนะคะว่ามีความดันสักประมาณเท่าไหร่นะคะ
ค่ะและฐานต่อไปนะคะจะเป็นการวัดไขมันใต้ผิวหนังเราจะวัดไขมันใต้ผิวหนังทั้งหมดสี่จุด ค่ะ จุดต่อไปก็คือการวัดแรงบีบมือนะคะ
ฐานนี้จะเป็นการวัดปริมาณความจุปอดนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ไหน อ่าต่อไปนะครับฐานนี้จะเป็นการวัดความอ่อนตัวนะครับเพื่อดูสมรรถภาพว่าความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อของแต่ละคนอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ ฐานนี้จะเป็นการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ ฐานนี้จะเป็นฐานจักรยานนะครับที่วัดชีพจรขณะพักนะครับ
และนี่นะคะก็เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายซึ่ง ก็มีอยู่หลายๆเทคโนโลยีและหลายๆเครื่องไม้เครื่องมือเลยทีเดียวนะคะก็ถ้าผู้ที่ สนใจนะคะที่จะสมัครสมาชิกที่สำนักกีฬานะคะก็สามารถที่จะเข้ามาทดสอบสมรรถภาพก่อนที่จะไปเข้าโปรแกรมในการออกกำลังกายค่ะ
ส่วนเทคโนโลยีต่อไปที่สำนักกีฬานำมาใช้นั้นก็น่าสนใจค่ะ เพราะแสดงถึงความทันสมัยและความสะดวกสบายสำหรับผู้รับบริการ
เทคโนโลยีของเรานะครับผมก็คือเทคโนโลยีในการใช้ระบบการสแกนนิ้วมือนะครับผมที่นี่เมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับผมก็จะมีการบันทึกทะเบียนประวัติของสมาชิกทั้งหมดด้วยการพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนนะครับผมด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมเมื่อสแกนเสร็จแล้วสมาชิกที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็จะสแกนนิ้วมือนะครับผม ครับผมเครื่องก็จะบอกเราว่าผ่านนะครับผมแล้วก็จะมีการบันทึกกล้องนะครับผมแล้วก็จะมีโบรชัวร์ในเรื่องของ ประเภทสมาชิกต่างๆเรทราคานะครับผมในเรื่องของคลาสต่างๆแล้วก็เมื่อสมาชิกเนี่ยนะครับสแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้วเมื่อผ่านแล้วในระดับขั้นต้นก็จะมีการแลกบัตรอีกชั้นหนึ่งนะครับผมว่า แยกสู่หน่วยคัดกรองว่าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับผมหรือเป็นบุคลากรของเราหรือเป็นนักศึกษาของเรานะครับผม แล้วก็แยกเซ็นชื่อในแต่ละ รายๆนั้นไปนะครับผมและที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีของเราก็คือเราสาเราก็จะรับบัตรเครดิตนะครับผมแล้วก็มีเครื่องรูดบัตรให้ครบเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้พกเงินมาก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับผม สำนักกีฬายินดีรับใช้คุณด้วยความบริสุทธิ์ใจและใจจริงครับ